ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ สู่ Lifestyle by Bai Buriram นะคะ นะคะ ถามไทยมามากมายนะคะเพื่อนนะ พี่ใบก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรนะคะ ว่าอยากจะมา อ่าออสเตรเลียเร็วๆนะคะเพื่อนๆใช้คำว่าเร็วๆนะคะ เราจะไปอย่างไรนะคะ อันวีซ่าท่องเที่ยวเปิดไหมอะไรนะนี่อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนั้นนะคะเพื่อน ถามไถ่กันมามากมายนะคะ อืม มาเร็วๆเราต้องทำวีซ่าอะไรคะถึงจะได้มานะคะเพื่อนเนาะมีวีซ่าเดียวนะคะ ที่คุณจะสามารถมาได้เร็วกว่าวีซ่าตัวอื่นนะคะ ในกรณีที่คุณที่ไม่เคยมาประเทศออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็คือวีซ่านักเรียนนะคะเพื่อน เออ วิวีซ่านักเรียนเท่านั้นนะคะที่จะ มาได้เลยนะคะ มาได้เลยแต่คุณจะต้องผ่านนะคะน้องเพื่อน คุณก็จะต้องหาเอเจนต์นะคะ ในการทำวีซ่านักเรียนนะเพื่อน และก็วีซ่านักเรียนนะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆในการจะมีเงินโชว์นะคะ คุณมาเรียนหนังสือ คุณต้องมีเงินโชว์นะเพื่อนเงินโชว์วงเงินโชว์มันค่อนข้างแพงนั่นเพื่อน แต่ว่าคุณเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้มาเร็วกว่าวีซ่าตัวอื่นนะคะเพื่อนๆ ถามว่าประเทศออสเตรเลียเปิดแล้วทำไมถึงว่ายังเข้าไม่ได้นะคะเพื่อนเขาก็บอกแล้วนะคะ อย่างที่พี่ใบเคยอัปเดตไปแล้วนะคะว่าคนที่มีสิทธิ์เข้ามาในขณะนี้นะคะคือพวกที่เป็น permanent resident นะคะ permanent resident คือคนที่เคยอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ คือ พี อาร์ นะคะเพื่อนเนาะ และก็ Australian Citizen นะคะ และก็ พวกวีซ่าเยี่ยมเยียนก็คือพวกที่มีสามีอยู่ที่นี่หรือมีแฟนนะคะ boyfriend อะไรเงี้ยนะที่สามารถเชิญกันเข้ามาได้นะคะเพื่อน คือพวกนี้ที่สามารถเข้ามาได้นะเพื่อน และก็วีซ่าท่องเที่ยวยังไม่เปิดนะคะ ยังคงมีการถามไถ่นะคะ วีซ่าท่องเที่ยวเข้ามาได้ยังยังไม่เปิดเลยนะคะวีซ่าท่องเที่ยวสำหรับประเทศออสเตรเลีย ถึงแม้จะเปิดประเทศแต่ก็ยังไม่เปิดให้นักต่างชาตินะคะนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศนะคะเพื่อนๆพี่ใบก็พยายามอัปเดตในเหตุผลต่างๆนะคะเพื่อนกับคำถามที่ถามไถ่มาแบบทุกวันนั้นเพื่อนพี่ใบมีคำถาม ทุกวันเลยนะคะว่า ทำอย่างไรจะได้ไปออสเตรเลีย หมดหนทางแล้วนะคะว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะคะเพื่อนๆอย่างกรณี เอ จี Visa ก็บอกแล้วว่ามันอยู่ในเฟสสองนะคะประมาณเมษา คุณก็อย่าเพิ่งไปท้อถอยนะคะ มันยังไม่ถึงเมษาเลยเพื่อนๆ ตอนนี้มันอยู่ยังอยู่เดือนพฤศจิกาเลยพฤศจิกายนค่ะเพื่อน เดือนพฤศจิกายนนะคะ ไม่ใช่เมษายนนะคะเพื่อนเนาะกำหนดเขาให้กำหนดเดือนเมษานะคะ อ่าเดือนพฤศจิกาคุณบอกว่าท้อแท้แล้ว อ่า ไม่มีหนทางแล้วนะคะ คุณท้อแท้ตั้งแต่พฤศจิกา โดยที่วีซ่าเขายังไม่ได้ออกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เนาะพี่ใบก็สงสารนะคะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะเข้าใจว่าทุกคนอยากจะมา ทำงานนะคะ เพื่อต้องการจะหาเงินนะคะ แต่คือกำหนดการก็คือกำหนดการนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าเขากำหนดการว่ากลุ่มคนไทยมันอยู่ในเฟสสองนะคะ ว่าเดือนประมาณวันที่หนึ่งเมษายนนะคะเพื่อนๆก็ให้ รอหน่อยนะคะ รอหน่อยนะคะ ช่วงที่คุณรอคุณก็ทำเรซูเม่อะไรเงี้ย บัญชีหมุนเวียนรอไปก่อนนะคะเพื่อนๆ และมีคำถามถามมานะคะว่า พี่ไบร์ทผมจะทำรีซูเม่ส่งไปให้พี่ไบร์ทแล้วก็ ให้ให้แบบว่าให้พี่ใบเนี่ยหางานให้นะคะ คือพี่ใบไม่ใช่เอเจนซี่นะคะเพื่อน ไม่ใช่เอเจนซี่นะเออเราเราไม่สามารถที่จะหางานได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักใครอะถามว่าเอาวีอ่ฟาร์มใหญ่ที่เป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ฟาร์มอะไรต่างๆ ที่ในรัฐควีนสแลนด์นี้ ไกลไหมนะคะ ไม่ไกลนะขับรถสองชั่วโมงนะขับรถจากบ้านพี่ใบไปแค่สองชั่วโมง เรายังไม่ได้ไปเลยนะคะเพื่อนเนาะแต่ก็เราก็สามารถ ทำข่าวให้คำแนะนำในลักษณะนี้ได้นะคะ แต่การที่จะไปหางานให้นะคะ มันยังทำไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะก็โปรดเข้าใจนิดหนึ่งนะคะ โปรดเข้าใจนะคะ และก็ ให้กำลังใจนะคะ ให้ถึง เวลาก่อนนะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่นะคะ คุณแข็งแรงจริง ถ้าคุณ มีกำลังเพียงพอจริงนะคะเพื่อนๆในการที่ว่าคุณซ้ำคุณมีเงินที่จะหาเอเจนซี่ที่จะจ่ายจะจ่ายนะคะ ช่วงที่เขาอนุมัติแล้วนะคะ เพื่อนต้องรอให้เขา อนุมัติก่อนนะคะเพื่อนเนาะให้อันเมษาไปก่อนเนาะเพื่อนเนาะเออ ถ้าคุณนั่นมี ลักษณะที่ว่าจะผ่านตรงนั้นจริงนะมีทุกอย่างอะไรเงี้ยมีเอกสารทุกอย่างที่ต้องการนะคะความรู้ขั้นพื้นฐานนะคะ สามารถอ่านออกเขียนได้นะคะ Speak English a little bit นะคะ a little bit นะคะคำว่า a little bit นี่ คือเราต้องสามารถใช้คำที่ ช่วยเหลือตัวเองได้นิดหนึ่งนะเพื่อนในการที่เอ่ออย่างที่เคยบอกถามทางในเรื่องการทำงานนะการใช้คำว่า ข้างบนข้างล่างอะไรเดินหน้าถอยหลัง reverse อะไรพวกนี้คือจะต้องรู้นะ packing นะเอาใส่ในในกล่องอะไรพวกนี้นะคือคุณจะต้องรู้ความหมายง่ายๆในเกี่ยวกับการทำงานฟาร์มนะคะเพื่อนเนาะเออเราจะได้ไม่ ติดขัดใน พอมาอยู่จริงๆเราจะได้รู้ความหมายตรงนี้นะก็ก็ practice นะคะน้องเพื่อนเนาะให้กำลังใจทุกคนนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนเพราะว่าเจอคำถามที่น้องคนหนึ่งถามเข้ามาละใน inbox เนาะว่าหมดหนทางแล้วอยู่ที่ไทยนะไม่รู้จะทำอย่างไรนะเพื่อนเออจะหมดหนทางได้อย่างไรล่ะคะเพื่อน อ่ากำหนดอ่าวีซ่าของอ่าออสเตรเลีย เอ จี วีซ่าเนี่ยมันหนึ่งเมษายนนะคะแล้วคุณบอกว่ามาหมดหนทางพี่ใบก็เลยหยิบข้อมูลนี้คำนี้เอามาทำข่าวอัปเดตนะคะอย่าเพิ่งหมดหนทางนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถ ทำได้ด้วยตัวตัวคุณเองคุณก็จะต้องหาเอเจนซี่เพื่อช่วยเหลือคุณนะคะไม่ใช่ว่า คุณไม่ช่วยเหลือ ตัวเองนะคะแล้วก็ และคุณก็จะต้องศึกษาในในในทางเว็บไซต์นะคะมันมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งใน Agriculture Visa นะคะ Agriculture the Visa สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเพื่อนคุณ search เข้าไปนะคุณ search เข้าไปแล้วก็ สไลด์ดูข้อมูลนะว่า อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มี Job Seeker ที่คุณจะสามารถ search เข้าไปดู ลักษณะงานมีลักษณะงานหลายอย่างคุณจะสามารถเลือกได้นะคะตามความถนัด ของคุณนะคะเพื่อน ตามความถนัดของคุณคุณเหมาะสมที่จะทำงานแบบไหนคุณจะต้องรู้ตัวนะคะ งานที่ไม่ต้องปีนป่ายถ้าคุณไม่แข็งแรงพอคุณอย่าเลือกงานที่จะต้องปีนป่ายบันไดนะคะเพราะว่าการปีนป่ายบันไดคือคุณจะต้องยืนบนบันไดนะคะใช้เวลายืนบนบันไดแล้วก็หิ้วของหนักอย่างสมมุติว่าคุณเก็บแอปเปิลอย่างนี้นะคะในถุงใหญ่ๆนะเพื่อนที่คุณจะต้องคล้องคอไว้แล้วเก็บแอปเปิลใส่ในนี้แล้วคุณต้องยืนอยู่บันไดนะเพื่อนเออกรณีที่ขาไม่ดีเข่าไม่ดีเพื่อน บางบางบางอย่างมันก็ จะต้องดูลักษณะของตัวคุณเองนะคะเพื่อนอ่าเนาะเอออันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งนะเพื่อนที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะเพื่อนๆนะ มีคำถามใหม่ๆดีๆนะคะเพื่อนๆถ้าเราเห็นเราก็จะหยิบจับเอามาพูดคุยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้องขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะเพื่อนๆนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอ่านี่จริงนะคุณจะได้มานะออสเตรเลียนะคะรอให้มันเปิดแบบ Open Country ก่อนนะคะเพื่อนแต่ ถามว่าตอนนี้ประเทศเปิดไหมเปิดค่ะ เพียงแต่เขาไม่ได้รับทุกวีซ่าที่จะเข้ามา ไม่รับนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะทำวีซ่าท่องเที่ยวเข้ามานะคะเพื่อน เพราะเขายังไม่เปิดนะคะเพื่อนๆ